ครับสวัสดีพี่น้อง วันนี้บ่าวโช้ยจะมาปักชำโกสนนะพี่น้องเนาะ โกสนนี้ก็ การปักชำก็ง่ายก็คือว่าเราสามารถที่จะปักชำเองได้พี่น้อง ก็คือว่า เราจะปักชำ ใส่ขวดน้ำพี่น้องแบบโบราณ แบบโบราณดั้งเดิมเนาะ รับรองเลยว่ารากมันจะออกประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพี่น้องโดยที่เราไม่ต้องใส่ พวกไอ ยาเร่งราก อะไรต่างๆไม่ได้ไม่ไม่ต้องใช้เนาะพี่น้องเนาะ เราจะ ปักชำแบบโบราณ รากมันจะออกเยอะพี่น้องและอัตราการ ไปปลูกเนาะไปปลูกในกระถางแบบปลูกโชว์อย่างเลยเนาะ รากมันจะออกเยอะแล้วก็อัตราการรอดนี่ก็จะ มีเยอะ เนาะ ก็พูดถึงเนาะ ไอ้ต้นโกสนนี่เนาะแบบภาษาอีสานก็ก็จะเรียกว่าต้นใบเงินใบคำนะพี่น้องเนาะเพราะใบมันจะมีหลายสีเนาะ ใบใบมันจะมีหลายสีแล้วก็เป็นสมุนไพร แบบความเชื่อของคนอีสานเนาะก็คือว่าถ้าใครได้ปลูกปลูกไว้ที่บ้านเนาะเงินทองจะไหลมาเทมา พี่น้องตัวนี้นะ ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะแต่ว่า ตัวผมเองเนาะก็เคยปลูกที่บ้าน นอกนั่นแหละก็ ก็ดีนะพี่น้อง เข้าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะการตอนกิ่งเนาะเราก็เลือก การปักชำเนาะพี่น้องเรียกว่าการปักชำก็ได้เนาะเราก็เลือก ไอ้ต้นที่ประมาณนี่แหละพี่น้องประมาณข้อมือเนาะหนึ่งข้อมือ หนึ่งข้อมือเนาะ หนึ่งข้อมือ ก็ยาวก็ประมาณนี่แหละพี่น้องประมาณศอกหนึ่งหรือว่า ศอกกว่าๆก็ได้เนาะความยาวเนาะก็ยาวพอประมาณนั่นแหละ เราก็มา ตรงนี้พี่น้องตรงนี้นิดเดียว ตรงนี้เราก็ ตัดตัดแต่งหน่อยเนาะพี่น้องเนาะตัดแต่งตรงนี้เนาะ นี่พี่น้อง ตัดตรงเนี้ย ตรงนี้เราก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องประมาณนิ้วหนึ่งหรือสองนิ้วก็ได้เนาะ นิ้วกว่าๆเราก็เกียน เกียนประมาณนี้นะพี่น้อง ใช้มีดนะครับหรือว่าคัตเตอร์ก็ได้นะ แต่ต้องคมด้วยนะพี่น้องคม ใช้ความคมพี่น้อง เนี่ย รับรองเลยว่า รากมันจะออกเยอะตัวนี้นะ เพราะว่า ดั้งเดิมของโบราณเนาะเฒ่าแก่เขา เขาบอกลูกบอกหลานมาตั้งแต่โบราณโบราณนะพี่น้องสูตรนี้นะ ตั้งแต่สมัยตัวผม ยังเรียนอยู่ประถมเนาะ คุณครูก็จะสอนในระบบนี้ ก็ใช้กันในระบบนี้ เราอย่างเราจะใช้กับตัวอื่นก็ได้นะพี่น้องอย่าง ทองอุไรเนาะพี่น้องประมาณนี้แล้วนะพี่น้องเห็นไหม ต้องทำผิวให้มันสะอาดนะพี่น้องตรงนี้นะ พอเราได้ตรงนี้เสร็จเนาะ ต้นโกสนนะพี่น้องเนาะ เราก็ เตรียมขวดน้ำมาขวดหนึ่งเนาะขวดก็ต้องแข็งแรงด้วยนะพี่น้องนะ เผื่อว่า เราจะสมมุติว่าเราปักชำลงขวดแล้วเนาะ เราจะไปวางที่ต้นไม้มีแสงแดดรำไรก็ได้นะพี่น้องเนาะหรือว่าข้างๆอาคารบ้านเรือน ตรงนี้ก็ได้นะพี่น้องเนาะ ถือว่าการใช้ขวดตัวนี้นะ ขวดแก้วนะพี่น้องมันจะได้แข็งแรงมันจะได้ไม่ล้มนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปักลงไปเลยพี่น้อง ก็นี่แหละพี่น้องเราเราไม่ต้องเอาลงลึกนะพี่น้องนะ ใส่ประมาณนี้ แล้วเราก็ เอาผ้าหรือว่าเศษนุ่นเศษอะไรก็ได้นะเศษผ้าอุดลงไปเลยพี่น้อง อุดอุดลงไปเลย ตรงนี้แหละพี่น้อง อุดลงไปให้แน่นเลยนะพี่น้องนะไม่ให้มันขยับไปมา นี่แหละพี่น้อง เนี่ยเสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะพี่น้องนะ ก็เสร็จก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ประมาณนี้แหละ นี่พี่น้องเห็นไหม ก็จะประมาณนี้แหละ ง่ายๆนะพี่น้องเนาะ แต่รากมันจะออกเยอะเลยนะพี่น้องนะ การใส่เราก็ต้องไม่ใส่เยอะนะพี่น้องใส่ประมาณนี้พี่น้อง นี่ได้แล้วหนึ่งขวดเนาะ เดี๋ยวลองมาทำดูอีกตัวหนึ่งนะ ทำง่ายๆพี่น้องใครๆก็ทำได้นะเราสามารถที่จะปลูกได้ อย่างมันมันเป็นข้ออย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นข้อหนึ่งข้อสองเนี่ย แล้วก็นี่เลยตัดตรงนี้เลยพี่น้อง พี่น้อง แล้วก็มา เกลี่ยหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีดก็ต้องคมด้วยนะพี่น้องนะหรือว่าคัตเตอร์ก็ได้ นี่พี่น้อง ไม่ต้องใช้น้ำยานะพี่น้องเนาะสูตรนี้นะ เราสามารถที่จะปลูกจำหน่าย แล้วก็เลือกเออเลือกกิ่งที่สวยงามเนาะ กิ่งต้นใหญ่ๆเราก็สามารถทำได้เลยเพราะว่า อัตราการออกรากนี้มันก็จะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้อง เพราะเคยทำมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ เนาะประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะ ให้เพื่อนๆให้ คนที่สนใจในด้านการเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง พี่น้องจะได้ประมาณนี้เนาะ แต่เราก็ ใบมันอันนั้นหน่อยเราก็เด็ดออกก็ได้นะ พี่น้องเราก็นำขวดมา เห็นไหมพี่น้อง แล้วเราก็นำเศษผ้าหรือเศษอะไรก็ได้ มีเศษอะไรมาอุดอุด ให้มันแน่นตรงนี้นะ โอเคเลย นะ ง่ายมากๆเลยครับ ตอนผมเรียนผมก็จำได้อยู่นะทำตัวนี้ล่ะไปส่งอาจารย์ รากมันจะออกเยอะมากๆเลยพี่น้อง เราไม่ต้องกังวลนะพี่น้องเนาะ ว่าเออเราอยากขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ยังไงนี่นี่เห็นไหมพี่น้อง ได้แล้วสองขวด ทำไมตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็ ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะตัวนี้นะ แต่ว่ามันสวยมันก็ตระกูลเดียวกันกับ ใบโกสนแหละพี่น้อง เราก็ทำเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็ เอาตัวนี้ออกเหมือนกัน ตัวนี้เปลือกมันจะบางเนาะ เปลือกเขาจะบางหน่อย เห็นไหมพี่น้อง เราก็ทำลักษณะเหมือนกันเนาะต้นนี้ก็เห็นไหม โอ้ใบมันจะอันนั้นหน่อยเราก็ เอาใบมันออกหน่อยเนาะ มันจะกีดขวาง ปากขวด นี่ก็ประมาณนี้แหละ โอเค แล้วเราก็หาผ้าหรือว่าสำลีก็ได้ สำลีมาอุดตรงเนี้ยเนี่ย อุดทำไมก็คือว่าอุดไม่ให้มันขยับเขยื้อนไปไหนเนาะ เห็นไหมพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องเห็นไหม สวยมากๆเลยนี่พี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง ขยายพันธุ์ต้นโกสนง่ายๆเนาะ ง่ายมากๆเลย ยังไงก็ ถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนาะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจบ่าวโซ้ยด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นะ สวยมากๆเลยครับ ต้นโกสนเนาะพี่น้องต้น ต้นเงินต้นคำต้นโพเงินโพคำ ใบมันหลากสีสวยมากๆเลยพี่น้อง นี่เนาะ แล้วบ่าวจะให้ชมตัวนี้ดูที่บ่าวปักชำทองอุไรนะพี่น้องเนาะ มันกำลังแตกยอดพี่น้อง พอเรา ทำตรงนี้เสร็จเนาะพี่น้องเนาะเราก็เอาไป ไว้ในใต้ต้นไม้ พอมีแสงแดดรำไรเนาะพี่น้องเนาะอย่าให้โดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเนาะ ต้นนี้เนาะ ประมาณสองเดือนกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะรากมันก็จะออกตรงนี้ พอรากมันออกเยอะเนาะพี่น้องเนาะเราก็ดึง ดึงออกไปปลูกไปปลูกชำในกระถาง ปลูกชำในกระถาง เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวโช้ยก็ขอฝากด้วยนะครับพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ